สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับในการวาดรูปด้วยโปรแกรม Scratch นะครับสอนอย่างไรให้นักเรียนเข้าใจแล้วก็สนุกในการเรียนนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับเป็นการฝึกวาดรูปดาวนะครับ ก็คือลากเส้นต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นในโจทย์แบบนี้นะครับ เราก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เด็กจะวาดรูปอะไรก็วาดต่อเส้นไปเรื่อยๆ จนกลับมาที่ตำแหน่งเดิมก็ได้รูปร่างนั้นนะครับ แต่ถ้ากรณีนะครับที่เราออกแบบรูปวาดนะครับ ที่มันมีหลายรูปร่างอยู่ในงานเดียวกันเนี่ย นักเรียนจะต้องแก้ปัญหาอย่างไรนะครับ ในคลิปนี้จะเป็นการแนะนำการสอนเรื่องการใช้ function ในการทำงานนะครับ เพื่อให้วาดรูปแต่ละรูปแบบตามที่เรากำหนดนะครับ เมื่อเราออกแบบในตารางกำหนดพิกัดลงไปนะครับ ในแต่ละช่องให้เรียบร้อยนะครับ ให้ถูกต้อง จากนั้นนะครับจะนะครับจะเอาตารางออกนะครับ จะให้เหลือแค่รูปวาดและก็พิกัดนะครับ เวลาไปวาดมันก็จะได้ดูสวยงามมากขึ้นนั่นเอง เสร็จแล้วจะส่งออกรูปนี้นะครับ เป็นรูปภาพนะครับ ไปที่เมนูไฟล์บันทึกเป็น แล้วก็เอาไปไว้ที่เดสก์ท็อป เปลี่ยนชนิดเป็น JPEG แล้วก็จะตั้งชื่อแบบฝึกนะครับ วาดแบบฝึกวาดก็แล้วกันนะครับ แบบฝึกวาด แล้วก็กดปุ่มบันทึก เลือกสไลด์นี้เท่านั้นนะครับ เมื่อทำการส่งออกรูปภาพเรียบร้อยนะครับ เราก็เปิด Scratch ขึ้นมานะครับกำหนดตัววาดให้เป็นดินสอเหมือนเดิม เสร็จแล้วให้นำเข้าฉากนะครับ มาที่ Stage ตรงนี้นะครับ แล้วก็อัปโหลด Backdrop ของเราขึ้นมา ไปเลือกแบบฝึกรูปวาดนะครับ กด Open เข้ามา อ่าเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ฉากสำหรับฝึกของเราเข้ามาเรียบร้อย จากนั้นเราก็คลิกไปที่ตัววาดนะครับ ที่เราจะใช้ในการวาดก็คือดินสอ ทีนี้นะครับเรามาพิจารณารูปที่จะวาดนะครับ ตอนนี้ เราก็จะแบ่งนะครับรูปร่างออกเป็นแต่ละส่วนแต่ละส่วน และก็มากำหนดเป็น block นะครับวิธีการก็คือนะครับคลิกไปที่ My Block แล้วก็พิจารณาว่าเราจะวาดอะไรบ้างนะครับ มาที่ My Block ตรงนี้นะครับ คลิกลงไปหนึ่งครั้งตั้งชื่อ block นะครับ มีดวงอาทิตย์นะครับที่เราจะต้องวาดนะครับ ก็พิมพ์คำว่าดวงอาทิตย์ลงไป กดปุ่มโอเค จากนั้นมีหลังคานะครับ เราก็คลิกที่ make block ตั้งชื่อว่าหลังคาอย่างเงี้ยนะครับ หลังคาบ้านนะครับ เสร็จแล้วก็ make block อีก มีตัวบ้านนะครับ มีตัวบ้าน กดปุ่มโอเค แล้วก็มีประตูนะครับ มีประตูบ้านนะครับ เราก็ตั้งชื่อว่าประตู กดปุ่มโอเค แล้วก็มีต้นไม้นะครับ make a block ต้นไม้ โอเคครับอ่าเมื่อพิจารณาตามรูปนี้นะครับ เราจะมีทั้งหมดอยู่ ห้า อย่างที่ต้องวาดนะครับ ก็คือดวงอาทิตย์ หลังคาบ้าน ตัวบ้าน ประตูบ้าน แล้วก็ต้นไม้นะครับ ให้เราสร้างเป็น block แบบนี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นเราค่อยมากำหนดว่านะครับ แต่ละ block จะวาดอย่างไรนะครับ อย่างเช่น ดวงอาทิตย์ตรงนี้นะครับ เราก็จะมองเป็นการวาดวงกลมนะครับ ณ ตำแหน่งลบหนึ่งร้อยหกสิบ แล้วก็ y สี่สิบ อย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้เราก็มากำหนดนะครับในการวาดเริ่มจากนะครับ pen down นะครับ pen down ลากออกมา motion นะครับ ไปที่ตำแหน่งนะครับ แล้วก็ go to go to x y นะครับ เราพิมพ์ตัวเลขตรงนี้ลงไปเลย ลบหนึ่งร้อยหกสิบ y คือ สี่สิบ จากนั้นนะครับ เมื่อมาตำแหน่งนี้ก็วาง pen ลงไป pen down ลงไป เสร็จแล้วนะครับ เราก็ใช้ความรู้ในคลิปก่อนๆที่สอนเรื่องการวาดวงกลม นั่นก็คือไปที่ Control แล้วก็ Repeat นะครับนำ Repeat ออกมาจำนวนซ้ำก็คือ สามร้อยหกสิบ ครั้งนะครับ แล้วก็ Motion นะครับ ลาก Move ออกมานะครับ ในการ Move วงกลมขนาดนี้นะครับ จะเคลื่อนที่ทีละ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ ศูนย์จุดเจ็ด เพื่อให้ได้วงกลมเล็กนะครับ ถ้าหนึ่งมันจะใหญ่กว่านี้นะครับ ศูนย์จุดเจ็ด และก็นะครับ turn left หมุนไปทางซ้ายนะครับ ทีละ หนึ่ง องศาอ่าและทุกครั้งที่นะเคลื่อนปากกาไปนะครับ เราต้องการมองเห็นการทำงาน เราก็มาที่ Control ลาก block wait ออกมานะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง วินาทีครับ แล้วก็ใส่เข้าไปตรงนี้ เมื่อทำเสร็จให้ทำการยกปากกาออกนะครับ เพื่อจะต้องไปวาดในจุดอื่น แล้วก็ลาก pen up ออกมาอย่างเงี้ยนะครับ เมื่อเราทำแบบนี้เสร็จนะครับ นี่คือ block ของดวงอาทิตย์อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปใน block ของดวงอาทิตย์ มันจะทำหน้าที่วาดณตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็วาดเป็นดวงอาทิตย์ออกมา จากนั้นเรามาพิจารณานะครับ หลังคาบ้านบ้างนะครับหลังคาบ้าน ก็ลักษณะคล้ายๆกันนะครับ ก็คืออันดับแรกก็คือ go to นะครับ ยกปากกาขึ้นต่อไปจะไปวาดหลังคาบ้าน แล้วก็ go to อ่า go to ตำแหน่งแรกนะครับ เราจะเอาตำแหน่งตรงไหนนะครับ สมมุติว่าตำแหน่งแรกลบสี่สิบนะครับ แล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบ ตรงนี้นะครับ เราก็พิมพ์ลบสี่สิบแล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบครับ y เป็นบวกหนึ่งร้อยยี่สิบ จากนั้นนะครับ เมื่อมาตรงนี้ก็วาง pen ลงไปนะครับ pen down วาง pen ลงไป จากนั้นจะไปทางไหนนะครับ ถ้าจะมาทางนี้นะครับ เราก็ go to ครับ วางเสร็จแล้วก็ go to เพื่อให้เห็นขั้นตอนการทำงานก็เวทด้วยนะครับเวททีละหนึ่งวิให้เห็นทีละเส้นก็แล้วกันนะครับ go to แปดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็พิมพ์ แปดสิบ ลงไป y หนึ่งร้อยยี่สิบ ทีนี้เมื่อถึงตรงนี้รออีกก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปเส้นถัดไปอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ของเราทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แล้วก็กลับมาที่เดิม มันก็จะต้องมี go to อยู่ ห้า ครั้งนะครับ วาดสี่เหลี่ยมก็ต้องมี go to อยู่ ห้า ครั้ง แล้วก็คลิกขวา duplicate เลยก็ได้นะครับ สอง สาม สี่ ห้า อย่างนี้ครับ พอครบ ห้า เราก็ระบุทีละจุดนะครับ อ่า แปดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ต่อไป หนึ่งร้อยยี่สิบ กับ ยี่สิบ หนึ่งสองศูนย์ กับ ยี่สิบ ต่อ block เข้าไป มาจุดนี้ลบแปดสิบกับ ยี่สิบ ลบแปดสิบ y บวก ยี่สิบ ต่อ block เข้าไป เสร็จแล้วก็กลับมาที่เดิมนะครับ ก็คือลบ สี่สิบ แล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบ อ่า พอวาดเสร็จนะครับพอวาดตรงนี้เสร็จ เราก็อย่าลืมยกปากกาขึ้นเหมือนกันนะครับยกขึ้นเพราะว่าจะต้องเลื่อนไปที่ตำแหน่งอื่น อ่านี่คือในส่วนของการวาดหลังคานะครับจะเห็นว่าถ้าเราทำแบบนี้นะครับโค้ดมันก็จะเริ่ม สั้นลง ไม่ยาวนะครับเพราะว่ามันจะจัดการทีละส่วนนั่นเอง ทีนี้เมื่อเราได้หลังคานะครับต่อไปตัวบ้านนะครับมันก็คล้ายๆกันต่างกันแค่ตัวเลข เราก็ Copy เลยก็ได้นะครับ Duplicate ออกมาอย่างนี้นะครับแล้วก็ใส่ไปที่ตัวหลังคา แล้วค่อยนะครับมากำหนดตัวเลขนะครับของหลังคาดูว่า หลังคาเออไม่ใช่ตัวหลังคาพูดผิดตัวบ้านนะครับโทษทีตัวบ้าน เราก็มากำหนดแต่ละจุดของตัวบ้านว่าจุดเริ่มต้นของตัวบ้านนะครับจะไปเริ่มจุดไหนมันจะได้มาจบตรงไหนนะครับ สมมุติว่าตัวบ้านนะครับจะเริ่มจาก จุดนี้ก็ได้นะครับลบหกสิบกับยี่สิบตรงนี้เราก็ ลบหกสิบ ตรงนี้ก็เป็นยี่สิบ จากนั้นนะครับมาจุดที่สองก็คือหนึ่งร้อยกับยี่สิบตรงนี้เราก็ใส่ลงไป หนึ่งร้อย ยี่สิบ จุดที่สาม หนึ่งร้อยกับลบแปดสิบอย่างนี้นะครับ หนึ่งร้อย ลบแปดสิบ จุดที่สี่ ลบหกสิบลบแปดสิบ ลบหกสิบ ลบแปดสิบอ่าแล้วก็ต้องกลับมาที่จุดเริ่มต้นก็คือ ลบหกสิบ แล้วก็ยี่สิบ เสร็จแล้วก็ยกปากกาขึ้นตรงนี้ก็เสร็จแล้วครับในส่วนของตัวบ้านนะครับ จากนั้นในส่วนของประตูประตูก็เป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกับตัวบ้านนะครับ เราก็ใช้ block ลักษณะเดียวกันได้เลยนะครับก็คือคลิกขวา duplicate ตัวบ้านมาแล้วก็ใส่เข้าไปกับประตูครับ จากนั้นก็มากำหนดจุดแรกของประตูนะครับสมมติว่าจุดแรกคือลบสี่สิบลบแปดสิบ ลบสี่สิบ ลบแปดสิบนะครับ วาดมาทางขวา จุดที่สองก็จะเป็นศูนย์ แล้วก็ลบแปดสิบ จุดที่สาม ศูนย์ ลบยี่สิบ จุดที่สี่ ลบสี่สิบ ลบยี่สิบแล้วก็กลับมาจุดเริ่มต้นเหมือนเดิมนะครับก็คือลบสี่สิบ แล้วก็ ลบแปดสิบ ยกปากกาขึ้นอย่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับเมื่อเราทำประตูเสร็จ อันสุดท้ายที่เราต้องใช้ก็คือ อ่าตัวนี้นะครับ รูปต้นไม้นะครับรูปต้นไม้ก็ Copy ตรงนี้มาเลยก็ได้นะครับ duplicate มา ใส่เข้าไปในส่วนของต้นไม้นะครับ จากนั้น เราก็มาพิจารณาว่าต้นไม้เนี่ยเราจะเริ่มจุดแรกที่ไหนนะครับซึ่งว่าจุดแรกคือด้านบน เราก็ go to หนึ่งแปดห้า แล้วก็แปดสิบ จุดที่สอง สองร้อยยี่สิบ มาที่ลบสี่สิบอย่างนี้นะครับลบสี่สิบ จุดที่สาม ร้อยห้าสิบ ลบสี่สิบ แล้วก็ กลับมาจุดเริ่มต้นเหมือนเดิมนะครับก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบห้า แล้วก็แปดสิบ ทีนี้นะครับตัวนี้เราก็ต้องเอาออกนะครับมันเกินมาเพราะว่า สามเหลี่ยมมันไม่ได้ใช้ สี่ครั้งนะครับมันใช้แค่นี้ก็ เราก็เอา pen up ไปใส่ตรงนี้แทน block นี้เราก็ลากกลับคืนนะครับอ่านี่คือต้นไม้ ประตูเรียบร้อยนะครับ นี่คือวิธีการทำ block นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เมื่อเราทำ block แบบนี้ครบแล้วนะครับอ่าเราก็มาจัดการ เริ่มต้นนะครับว่าเริ่มต้นเราจะให้มันทำงานเราจะทำอย่างไรนะครับอ่ามาที่ Event นะครับวิธีการสั่งแต่ละ block ทำงานนะครับอ่าขอเลื่อนตัวนี้เป็นด้านล่างก็แล้วกัน เราก็ลากธงเขียวออกมานะครับลากธงเขียวออกมาก่อน จากนั้นเราก็มาเซต ตัวเริ่มต้นนะครับตรงนี้ดินสอว่าเราจะให้อยู่จุดไหนนะครับแล้วก็ลากออกมาครับจะให้อยู่จุดไหน ตรงนี้น่าจะเป็นลบสองร้อยนะครับลบสองร้อย อันนี้ก็จะเป็นลบหนึ่งร้อยหกสิบนะครับจุดเริ่มต้นของดินสอ อ่าตรงนี้ เราก็บอกว่าให้ดินสอเนี่ยนะครับมาที่ตำแหน่งนี้เลย ในครั้งแรกนะครับอยู่ตรงนี้แหละ จากนั้นนะครับอย่าลืมนะครับ pen up ไว้ก่อนนะครับ เวลามันจะเคลื่อนไปที่จุดอื่นเรายกไว้ก่อนนะครับพอไปถึงจุดอื่นแล้วค่อย pen down นะครับวาดเสร็จก็ pen up แบบนี้นะครับ เรายกไว้ก่อนนะครับ ทีนี้นะครับยกเสร็จเราก็มาจัดการในเรื่องของนะ pen จะใช้สีอะไรในการวาดนะครับ ปึ๊บนะครับ ยกขึ้นใช้สี ทีนี้ขอใช้สีดำเหมือนเดิมนะครับ สีดำและนะครับ เมื่อเตรียมเสร็จนะครับ เมื่อเตรียมเสร็จ เราจะให้วาดอะไรก่อนนะครับ เราจะให้วาดอะไรก่อน ก่อนที่จะไปวาดนะครับ เราก็ให้มีการรอสักหน่อยก็ดีนะครับ มันจะได้ดูไม่รวดเร็วเกินไป แล้วก็เอาเวทมารอ ทีนี้สมมุติว่าเราจะให้วาดดวงอาทิตย์ก่อนนะครับ เราก็มาที่ my block นะครับ เราก็ลาก block ดวงอาทิตย์มานะครับ ตรงนี้ใส่เข้าไปนะครับ ดวงอาทิตย์เมื่อ block ตรงนี้ทำงานมันก็จะทำงานตามตรงนี้ block ย่อยมันนะครับ จนถึง pen up เลย เมื่อทำถึงตรงนี้นะครับ เมื่อทำถึงตรงนี้ก่อนที่จะไป block อื่น เราก็รอนะครับ รอสักหนึ่งวินะครับ แล้วไปวาดอะไรต่อนะครับ ถ้าต้องการวาดหลังคานะครับ เราก็จะเอาอะไรก่อนขึ้นอยู่กับเรานะครับขึ้นอยู่กับเราจะเอาประตูเอาตัวบ้านได้หมดนะครับ หรือไปวาดต้นไม้ก่อน แล้วแต่เราจะเรียงลำดับตรงนี้นะครับลำดับขั้นการทำงานนะครับ สมมุติว่าไปวาดหลังคานะครับ วาดหลังคาเสร็จนะครับ จะไปวาดอะไรอย่างนี้นะครับ เราก็เอาเวทมารอก่อนนะครับ หลังคาเสร็จไปวาดอะไร ไปวาดตัวบ้านก็มาที่ block ครับลากตัวบ้านมาใส่อย่างนี้นะครับ ตัวบ้านวาดเสร็จรออีกอ่าจะวาดอะไรต่อนะครับ วาดประตูนะครับ เราก็มาที่ my block เอาประตูมาใส่นะครับ วาดประตูเสร็จรออีกสักหนึ่งวินาทีนะครับเราไล่ลำดับแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ วิธีการสั่งให้มันทำงานทั้งหมด ประตูเสร็จเราจะให้ไปวาดต้นไม้นะครับ เราก็มาที่ my block แล้วก็ลากต้นไม้นะครับ มาใส่อันสุดท้ายนะครับ ทีนี้เมื่อวาดต้นไม้เสร็จนะครับ เราจะให้ดินสอกลับที่เดิมนะครับ กลับที่เดิมทำอย่างไรนะครับ เราก็ go to นะครับ go to กับเอาดินสอมาเก็บไว้ตำแหน่งเริ่มต้น ก็คือลบสองร้อยกับลบหนึ่งร้อยหกสิบนั่นเองนะครับ การวางแผนการทำงานลักษณะนี้นะครับ ก็จะทำให้นักเรียนนะครับ เข้าใจในการแก้ปัญหาโดยการมองปัญหาใหญ่เป็นปัญหาย่อย แล้วก็จัดการปัญหาแต่ละส่วนนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อออกแบบวางแผนแบบนี้เสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะมารันทดสอบการทำงานกันนะครับดูซิว่ามี erase all หรือยัง ยังอ่าเราจะพลาดไม่ได้เลย ก็คือถ้าเกิดมีการวาดอะไรก่อนหน้านี้นะครับ เราควรจะ erase all ทุกอย่างก่อนนะครับอ่าให้ลบทุกอย่างก่อน กระบวนการทำงานมันถึงจะสมบูรณ์แบบนะครับอ่ะ มาที่การนำเสนองานครับ run นะครับอ่ะ ล้างทุกอย่างก่อนต่อไปนะครับ มันก็ตามลำดับขั้นเลยนะครับ เราสั่งให้วาด ดวงอาทิตย์นะครับ มันก็มาวาดดวงอาทิตย์ก่อน วาดดวงอาทิตย์เสร็จทำไง ยกดินสอนะครับ มาวาดหลังคานะครับ ตามที่เราออกแบบนะครับ เสร็จแล้วรอหนึ่งวินะครับมาวาดตัวบ้านนะครับ มาวาดตัวบ้านต่อ วาดตัวบ้านเสร็จต่อไปวาดประตู วาดประตู วาดประตูเสร็จไปวาดอะไรต่อ วาดต้นไม้นะครับ อ่า อ่า มีตำแหน่งผิดพลาดแล้วนะครับ ตรงนี้ ใส่ตัวเลขผิดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวขอเช็คดูทำไมมัน ผิดนิดนึงในส่วนของต้นไม้ หนึ่งแปดห้า โอเค เห็นแล้วครับ นี่ go to หนึ่งแปดศูนย์ โอเค มันต้องเป็น หนึ่งแปดห้า อ่า ขอรันใหม่ครับ อ่า ขอทดสอบใหม่ครับ เรา พิกัดนะครับกำหนดพิกัดมาถูกต้อง แต่เวลาไปป้อนข้อมูลผิดนะครับ มันก็จะผิดเหมือนเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับอ่ามันจะต้องมีการ รันโค้ดดูนะครับ ถึงจะรู้ว่าถูกต้องจริงๆนะครับ ไม่ผิดพลาดเลย อ่า ขออีกรอบนะครับ วาดตัวบ้าน วาดประตู และสุดท้ายมาวาดต้นไม้ โอเคนะครับ perfect นะครับ สมบูรณ์แบบนะครับ แล้วก็เอาดินสอมาเก็บไว้ที่เดิมนะครับ เรียบร้อยนะครับ ซึ่งนะครับทั้งหมดนี้นะครับก็คือการออกแบบการทำงานหรือว่าการวาดรูปด้วยโปรแกรม Scratch นะครับ เพื่อให้ผู้เรียนนะครับ รู้จักการแก้ปัญหา โดยการใช้ block หรือที่เราเรียกว่า function นะครับ หรือว่าการทำงาน แบบ ลำดับย่อยนะครับ เพื่อเป็นการแก้ปัญหานั่นเอง ยังไงคุณครูก็ไปออกแบบโจทย์หรือให้นักเรียนนะครับ สร้างรูปแบบที่ต้องการนะครับ มาฝึกวาดรูปด้วย Scratch ให้สนุกกันนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ